เนี่ย ที่เปิด
ฉันจะไปฆ่าพวกนั้น
แต่พี่ก็ได้ของต่อ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ใน99คนกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราเปิดได้
โอ
โลก้ ก็คือของในกล่องแดงเอ้ย
ชาวบ้านมัน เป็นร้อยแล้ว
ผมอยู่บนถนนก็บัว
ให้ขี้แตก โอ้โหบ้านเราเต็มด้วยกับดักนะคะทุกคน
ใช่
ผมอยู่บนถนนก็โดนแดดที่เป็นเนื้ออะไร
ไม่ใช่ดอกยันนะ
ไม่ใช่ก็ใหญ่สมองเจ้า
อยากได้เนี่ยลูกตุ้มอ่ะ
เยอะ
รับไปค่ะ
เออพวกเราจะไปปลุกปราสาทกัน
ไม่ครับผม
ขวานแดงเอาไปไว้ท้ายสุดเลย หรือยังไงอะ
คือเก็บเลย ฉันต้องพูดว่าผมอยู่บนถนนก็ อย่างนี้
ใครมีเท้าก็จะ
รู้ไหมเขาใช้เพลงนี้แหละโดยการเปิดกล่องแดงอะบนถนนกระโดดเบียด อย่างเงี้ย เขาอยู่ คือเขาใช้เป็นเพลง เปิดกล่องแดงอะ แบบว่า อะไรก็ไม่รู้
ฉันไม่ได้ดองกล่องแล้วนะ
ชาวว่ามันเลยเป็นร้อยแล้วบีบให้ขี้แตก ผมอยู่บนถนนก็
ไปช่วยเด็กนะ
แค่คนเดียวนะ
ได้แน่นอนอยู่แล้ว
ตาตาตากัมบุยโกโกโกแมโรกัมบีบายโกโกแมโรกัมบีบายโกโกแมโร
ไปแล้วเดี๋ยวค่อยช่วย
ไม่ใช่แล้วเหรอ
ปราสาทเพชรเจอบ้างปะ
ยัง ยัง
ไม่เจอมั้ง
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ไม่เจอสักครั้ง
ชาติหน้านู่น
อีกกี่ชาติ
อีก
จะเจอภาษา
ชาติ หน้า โอเคขอต่อก่อนนะก็แล้วกัน
อะ ขอตอบ คลิปนี้ไม่สมควรให้เด็กดูนะคะคุณ
ไม่ดูนะ แชมป์โล
เฮ้ย
นี่นะคะ
จะด้วย
ว้าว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 
แพ้แพ้แพ้ แพ้มันไปแล้วเหรอ
บาบา
จะดู
ดูข้างหลังก่อนเฮ้
ทิ้ง
ยซัมโบริโกโกโกแมโล
ขอเก็บไว้กับตัวหนึ่งอันดิ
ไม่
เป็นแบเบ
แพะไม่มีแล้ว
ต่อไปเป็นนก
นกมันมานานแล้วนะเอาเออ
อันนี้เป็นนก
ลืม
หาต่อเขากัน โชคดีเลย
ฉันจะบอกว่าเอเลี่ยนเป็นบางครั้งที่มายากที่สุดในโลก
เออ
คราวเนี้ย
ใช่
แต่ก่อนนะแต่ก่อนนี่มาแบบง่ายมากเลย อยากเจอตอนไหนก็เจออะ
ใช่แต่ก่อน
แต่กบอะเป็นอันดับสองแต่เอเลี่ยนอะมันอันดับหนึ่ง
ดูดิทุกคนปืนเรา
กบอันดับสองแล้วก็อุกกาบาตอันดับ
เรามี ปืนมีกระสุนอยู่6 อัน
ของข้าปืนฉันมีกระสุนประมาณ17อัน
ปืนยาวปะ
ปืนยาว ชอบว่ามัน
เดี๋ยวค่อยใช้ละกันเก็บไว้ก่อน
แล้วเราให้คิด
อันนี้หก
เดี๋ยวไปตัดต้นไม้
พี่เจนตัดต้นไม้เผาอยู่ตัดต้นไม้บดเลย
เก็บเก็บเก็บเลย
ตาตาตาซาหุซัมโบริโกโกโกแม่เราก็มีบายทำไมเนี่ยทำไมใครๆก็ยิงฝาแดงอ่ะ
โนโนโอ้โห ดูคู่ มาดิ มาดิ ไม่มา
ไปแล้ว
ดีเดดีดันดันดัน
อาเด
ดีเดดีดันดันดันดีเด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 
โกโก ไม่ โนช่วยนิดได้ตอนนี้
ฉันเอาไปเผา ฉันเอาไปเผา5 อันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปฏิบายโกโกแมลตาลาโลตาลาลาโอกาเลโดโอกาลาตาตาลีเอโฟตาโมโกโกฟาโกลีฟังโกบอมบาลีโล ตูลิมาโลตูลิชินาบาเลรีนาคาปูชินา
เฮ้ยเฮ้ยลาลีลา
ลาเอเปโซวาซินโยไดลีฟูลาดาอาบาบลาโกนากาไมโกซีนีฮัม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 ซิรักกันฮัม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 ซิรักกันฮัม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 
ไอโหงหาดองกล่องอีกแล้วนะ
เออลองกล่องตลอดเลยนะฮ่าฮ่าฮ่าสามโบรีโกโกโกแม่รอคำดีบายโกโก
ลาลาเลโลตาลาลา
โอกาเลเลโอกาลา
กาโกอิโกโบตาโมโคโคฟาโดเรฟาโลบอม
บานีโล
โคโคดีโล
ตุลิ
โลวิโล
โลโลวิโลตุลิเมโล
ลาตุลิชินาบาเล
ลีนา
คาปูชินาลิลิลาลาเอเปโซนาซินโยรา
ลีฟุลาดาอาบาบลากานามานาโกซิ
ถุงยักษ์
บัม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 
ไม่ต้องการถุงยักษ์
บมบมดีนีกูสีดีชิมพานซีโรบรานีโอสัพเพจินาโนอส
อยากได้ถุงยักษ์อ่ะ อยากได้ถุงยักษ์อ่ะ
โดย
โอ้ย ทำไมไม่เดินไม่ตัดไม้
สั่งว่ามันให้มันเกิดเป็นมา
เร็วๆ
เราบีบให้ขี้ตาย
โอ๊ยตัดไม้ ตัดไม้เองก็ได้ อย่างใครคิด
ใบเฟิร์น
อีบอีบ
อุ้ยไม่ยิง
กูได้กับดัก
ยิงไม่โดน
champagne ไม่ได้กับดักแล้วเป็นอะไรกับดัก
สงสัยพี่เป็นไรอ่ะ
พี่เป็นแฟนกับดัก
อ๋อ พี่ชอบกำดักถึงมัน
อุ้ยอุ้ยจะตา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 ย
เอออย่าตายไปไหนมาจะตายจะตาย
ก็ไม่ยอมตัดไม้
คนตายนะคนตายขอ คนตายคนที่แบบชอบตัดไม้แล้วก็บอกว่า
เราได้ถุงยักษ์นะคะทุกคนแต่เราขอกินนะ
สั่งว่ามันให้อยู่ได้เรียบร้อยแต่
เยี่ยม
อบ
อย่ากินหมด
อ้าวไหนบอกเล่นกันเสร็จไง
ยังใครบอก
เขาเปิดกล่องแดงนู่นนี่นั่นอะไรกันนู่น
ไม่ยอมปิดประตู
กลับไปอาบน้ำ
เดี๋ยวค่อย ไอหก
โอ้เล่นนี้กัน ไป
แชม ทำแบบใหญ่เลยไหมปราสาทเพชรแล้วก็กล่องพวกเนี้ยยังไม่ได้เปิดกันเลย
เอ้ยใครจะเอาสแตมป์ไหมผมมีสแตมป์พระอาจารย์เอามาให้
ขออะไร
ไม่ใครยกมือก่อน
เออ
ใครยกให้แชมป์เพราะแชมป์สะสมเยอะกว่า มา
ฮะแชมป์สะสมเยอะกว่าพี่จัง
มา
ตรงไหน
เอามาใครยกมือก่อนได้ไปเลย
แชมป์อย่าเพิ่ง champagne มีกี่บาท3 บาท champagne มีกี่บาท
โทรศัพท์
มานี่อย่ามาเป็นเองโบ
อย่าเพิ่ง3 บาท3 บาท champagne น้อยกว่าถึงว่า champagne ก็หลักน้อยกว่า
อันนี้มัน1 บาท
ก็1 บาทฉันน้อย
1 บาทแชมป์เยอะกว่า
ก็1 บาท
มา
1 บาท2 บาท
แต่ต้องยกเราจะเอาคนที่เยอะกว่า
บาท8 บาท9 บาท
ยกมือเราจะเอาคนที่เยอะกว่า
มาให้
ก็จะได้ถึงสามยกมือ
5 บาทแต่พี่ยกมือไงเพราะ
มาใหม่พอลูก พูดพอ
ใจจริงอยากให้แชมป์
หนึ่ง สอง สาม แชมป์เยอะกว่า
พร้อม
ยกกว่า
ไม่พร้อมกัน
พร้อมกันพร้อม
เอิญไปแล้วอะไรก็แต่แชมป์
สอง
สามแชมป์ยกก่อนเห็นเลย
ซ้ำ champagne ยกแล้ว
แชมป์ก็ถูกแล้วแชมป์ยกเลย มาเอิร์ธ
โอเค
อร่อย อาจารย์ปาโมกเขาเอามาให้นะแชมป์เก็บไว้ดีๆ
ไม่ด่ามึง ไม่ได้ไปใส่ไวโฮด้วยได้ไปใส่คน
โอ้โหเหมือนกันเต็มเลย
คนบางคนที่ผมยาว
ไป
champagne ไม่ต้องเล่นหรอก
อ๋ออะไรหรอ
champagne ไม่ต้องยุ่งกับเอิญ
ไม่มีสิทธิ์สั่ง
นิสัยแย่เกิน
เออไม่มีสิทธิ์สั่ง
ไม่ใช่
ชุดก็สีขาวเอาไหมแชมป์
เอา
แชมป์ได้แบบ9คืนเสร็จแล้วเล่นบีบออกกันนะรอบ
ไม่
ไม่ได้ยุ่งไม่ได้ถาม
แชมป์
ถ้าแชมป์เล่นพี่ก็ไม่อยากจะใส่กับคุณเขาเล่น
แชมป์ไม่ต้องเล่นหรอกเพราะว่ามันไม่อยากให้หงเล่นอีก
มันไม่ใช่บ้านพี่บ้านไม่ใช่ของพี่หรอกไม่มีสิทธิ์สั่ง เออ เราอยู่ข้างนี้ก็สนุกดีนะ
โกโกโกแม่โลกับ
อยู่กันสองคนก็สนุกแล้วทำไมจะมันต้องเล่นบ้านนี้ด้วย
แชมป์มาเอา แชมป์
เออก็คือนะ
อยู่นี่
อ้า
เอ๊ะ
มา
ไอหงเอาชุดเกราะเปล่า
เอามาอยู่ไหน
ให้ champagne ไป
อยู่ไหน
และไอหง
อ๋ออยู่นี่เอ้ย
โอเคเหลือกล่องสุดท้ายที่ยังไม่ได้เปิดอยู่กับไอหง
เอาคนละหก แต่อันนี้เราจะวางไว้ให้เรา แล้วของเอิร์ธอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดกล่อง
อันนี้กล่องแดง
champagne ได้ขวานแดงยัง
ยังเลยอ่ะ
มาตรงพี่พี่ได้ขวานแดง
ยังขวานดีอยู่เลย
ขวานแดงไม่ใช่ขวานดี
หมายถึงหนูยังไม่ได้ขวานแดงแต่หนูได้ขวานดี
ใครได้อยากได้ถุงยักษ์ไหมหงมาเอาตรงพี่พี่อยู่ตรงหงอะ
ได้แล้ว
champagne มา
หนูยังไม่ได้
มาเอาตรงนี้ตรงนี้เอา
มาให้หน่อยมาให้หน่อยให้คนหยิบอ่ะ
โอ้ยแชมป์
โหเยอะขนาดนี้ใครจะไปสู้ไหวล่ะ
แต่ไม่
พี่มือแอบจิบให้เยอะกว่าหกครบแล้ว
เว้นเดเว้นเด
เอาไม่พอยังไม่ได้เอาใหม่
ไหนดูสิ
แชมป์ตรงพี่อะขวานแดงอยู่นี่
โอ้ย
ระวัง
โคตร
ราคาอันเดียวอีกอันเดียว
จี้ลัทธิเอามาทำไม
อีกอันเดียว
ฉันเจอปราสาทเพชรแล้ว
อุ้ยหนูต้องค่อยๆเดิน
ราคา
โอ้ยอยู่ไกลมากเลย
อุ้ยมีนกด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ช่วย
โอเค
โอ้ ไม่ต้องมาแอบนะ
อุ้ยเอวอะไร
รู้
อะไร
ขั้นละ
ยังไม่ได้เปิดตรงนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปกลับบ้านก่อน
สองสามสี่ห้า
อ้าวถุงยักษ์
เอ็งได้ทหาร หกโอเคมาโอ้ ใครที่เลือกก่อน
โกโกโกแม่โล บายทุกคน
เดี๋ยวค่อยไป
แคมป์ไฟได้ถึงเลเวล6แล้วค่ะ
เย้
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 ดีใจจ้า แคมป์ไฟเลเวล6แถมเจอของ
ช่วยด้วย น้องโคกไล่
ว้าว
ทำไมไม่มีใครช่วยเลยเหรอ
ไปอยู่
แชมป์เราพูดได้เหรอ
ไม่ต้องถามก็ได้ก็รู้อยู่นี่ได้ยินไหม โอ้
ไอเดิน
อาหารมีไหม
โอเค
โอ้ไม่ก็อาหารจมเลย โอ้หนูขอเสียสละคนละกันเพราะหนูต้องประกาย
อาหารหอม
ไปหาอาหาร
อันนี้โพวางมาแล้วอันนี้โพก็บอกโพวาง
มีแครอทก็ได้นะถ้าฉันไป
สองอย่าเพิ่งก็เดี๋ยวสี่
กลับบ้านมาต้องมีอาหารเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วจะเป็น
หนึ่ง
โอเค
สอง
เออไป
เอาไว้ เพื่อ
ในที่สุดก็เหมือนเดิม
หนึ่ง สองสาม
เอาจริงนะแคมป์ไฟมันเริ่มได้นะแต่มันขาดอย่างเดียวก็คือขาดแครอท
ไม่กินไม่ลง
ก็มันอาหารมันจมอ่ะ อาหารมัน
อุ้ยละทีมาเหรอ
ลงอันนี้
อุ้ยวันนี้กวางหิวข้าวนี่
อ้าวหิวข้าวทำไมไม่หิวคน
มันนี้กวางหิวพูดจบ
แต่เป็นดองกล่องเยอะแน่เลย
อุ้ย ก็ใจหงเลยช้า ใจไม่จ้าเจ๊หงเนี่ยเป็นคนให้ดองค่ะ
น่าจะรวยกับดัก
เออ สงสัยเป็นลูก
เป็นแฟนของคนชื่อกับดัก
เอ้ย
แล้วเขาชอบพูดว่าดัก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 
กำดัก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 
เจ้ากล่องทอง
พี่เปิดแล้ว
ตรงนี้นะ
หนูยังไม่ได้เปิดเลย
อ๋อยัง
ชนะแล้วเว้ย
หนูไปด้วยได้ไหม
หนูหาอาหารอยู่บ้าน
เออพี่
อย่าพึ่งจะกระทืบเท้าดิ
ดูแล้ว
คนรู้เลยนะ
แต่ตรงนี้หมีมันเยอะไงหนูไม่เจอ
โอ๊ยมามาชมก็ไปกินบลูเบอร์รี่ดิ
โอ้ยมันจะกินนะ
บูบูบง
กินได้
อุ้ยอุ้ยหมี
อะไรอ่ะเนี่ย
ตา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 โกโกโกแม่เรากับปีบายโกโกแม่
เธอบูดแล้ว
เออ
อย่าบอกนะอาหารที่แคมป์ไม่มีกันเลย
มีแต่ว่าพวกพี่ไปเปิดกล่องกัน
ดองดีโรโค
แล้วยุ่งอะไรเนี่ย
ไม่อยากอยู่ด้วยไม่ใช่หรอ ไปดิ
ไปชวนฉันลงไปด้วย
นี่เป็นกล่องทอง
ไปแล้ว
กดละเข้า
ยังไม่เล่น
โอ้ยที่ชุดเกาะเหล็กอ่ะ ที่ชุดเกาะเหล็กพี่เจนได้แล้ว แล้วหนูก็ได้แล้วงั้นเอาไปให้พี่หง เดี๋ยวเอาไว้ที่บ้าน
กล่องทอง มาสู้กับ
กล่องแดงเจอแล้วค่ะ
ใช่ นี่
ถ้าถาม เองเจอกล่องทองกันยังไง
อุ้ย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 เขาเจอกันตั้งนานแล้วจ้ะ
เนี่ย
ก็
ขอโทษ
ตั้งนานนะ
เมื่อกี้ขอโทษ เมื่อกี้ขอโทษ
ไม่ได้ถามผมเนาะ
ไปช่วยหน่อย
โอ้อะ
ไปช่วยหน่อยนะหง
เออ กล่องแดงมันสู้กับกล่องทอง
ฮะ
แล้วไงต่อ
อะไรไม่ได้ถาม
กล่องแดงก็ดีกว่า
ระวังพวกลาทีนะ
ไม่กลัวบ้านมีแต่กับดัก
ตรงนี้มีหมาป่าอัลฟาแล้วก็มีเค้ก
นิ้วกลางเหรอ
โอ้ champagne ดองเยอะมากเลยนะ พี่ยังดองแค่สองสามกล่องสองกล่องสามกล่อง
ก็ดูพวกเองก่อนช่วยหนูดองนะ เดี๋ยวทีหลังโดนบ้างเลย
พี่ไม่ได้ช่วย
เนี่ยเจ๊องเจ๊หงไง
แค่นี้ก็จบแล้ว
โอเค
ไปช่วยหน่อย
โอเค
เล่นเสร็จแล้วเล่น TikTok กันนะ โอเคไหมแชม
เอาไหนกล่องเอาไหนกล่องแดงวะยังนิ้วกลาง นิ้วกลาง
กล่องแดงตรงนี้
แหกตาดูนิ้วกลาง
อ๋อตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยว่านิ้วกลางไหม
กล่องเร็ว
ทุกคน
ได้
จู่ๆเราก็ทำเป็นแบบ
ได้ไฟฉายอ่ะ
แล้วขอเปิด
เปิดไม่ได้ตาย
ว่าดูสิ
ทำไมเจออะไรอ่ะทำไมมันอยู่ใกล้
พ่อดูดิ
ได้ snowball
เห็นไหม
ได้หอได้ปืน
นิ้วกลาง
นี้มันคือนิ้วกลาง
ถุงยักษ์
เนี่ย เนี่ยป้านดูดีๆนะอันนี้
โอ้ยไม่เหมือนหรอก
champagne ตรงนี้มีราทีสามตัวมาเก็บพี่ก่อนแล้วก็พาพี่ไปส่ง
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวปล่อยพุ่งถุง
พี่จะเป็นพี่ออกมาผลักอ่ะ มันเล่นทำไมอ่ะ
บางอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
แล้วมาผลักทำไมอ่ะ
ฉันเป็นเบ็ดพี่เหลือ
บอกให้เออมาผลักคนอื่น
เบ็ดพี่เหลือเปอร์เซ็นต์
จะได้จบจบ
นี่อย่าถอนให้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าบ้านข้าใหม่
เอาไอ้ขนมปัง
พาไปนอนเล่น
โอเคนะทุกคน
ลูกหมีหายไปไหนแล้วอะ
อยู่กับพ่อ
แชม
ไม่เล่นหรอ
มาช่วยหน่อยตรงนี้มีหมาป่าอัลฟาสามตัว
ฉันไปเลย
ทำไมอ่ะหนูไม่เอาอ่ะ
แชม พรุ่งนี้แชม
champagne มีปืนรังสีอยู่
ไปบ้านพี่ไม่ได้แล้วนะพรุ่งนี้เพราะว่าไอโพมันจะไปแทน หรือว่าฉันจะไป
champagne ก็ไม่ต้องไปก็ได้อยู่เล่นก็ในป่า
ได้บ้านพ่อบ้านมีแต่กลุ่มบุหรี่
ไม่ได้ดูดกันแล้วเนาะ
เหม็นด้วย
ดูดอะไร
บ้านเองก็ดูดเนาะอย่างเช่นอาเบิร์ดอ่ะ
เอาเบอร์เขาเลิก
อย่าคิดว่าไม่ดูดเนาะ
พ่อหนูก็ดูดแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ดูดเพราะว่าหนูบอกแม่ให้ดูดแล้ว
อย่าคิดว่าบ้านคนอื่นเขาดูดอยู่คนเดียวบ้านตัวเองก็ดูด
เอ้ยเออทะเลาะแล้วเราถ่ายคลิปกันอยู่อะ
ก็คือนะทุกคนสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
แต่บ้านฉันเหม็นกลิ่นบุหรี่ไหมล่ะ